อ่ะ แอนกับน้ำเป็นเป็นไงบ้างกับการมาเดินพรมวันนี้
ครับ ตื่นตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นเป็น Nine Entertain เป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
น้ำปิงก็ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่างานประกาศรางวัลของ Nine Entertain เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เราแบบว่าเฝ้ารอมานานเหมือนกันเพราะว่าแล้ววันนี้ได้มาเดินคู่กันด้วยก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
moment อีก moment หนึ่งในชีวิตที่ก็ประทับใจครับ
วันนี้เสียงที่เราสองคนดังเป็นพิเศษเนี่ยตั้งแต่เคยเดินพรมเดินพรมมา
ครับก็มีพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันครับ
อ่า อาจจะเป็นกระแสที่เขาเห็น teaser ของเราปล่อยมาแล้ว
ครับ
อ่า เขมจิราต้องรอดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับ ปิงก่อนไหม
ก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ว่ากระแสตอบรับออกมาดีมากๆเนาะก็ตัว
เออใช่
pilot ของพวกเราออกมาก็ เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเราเก่งน้ำปิงนะครับแบบส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้มาที่งานของ Nine Entertain ด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแรง
ครับ
support เยอะมากจริงๆเนาะแบบว่า สี่วันที่ปล่อยออกมาก็คือได้ไปแล้วแล้วล้านวิวซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆ
ครับ เกินความคาดหมายมากๆ
เป็นยังไงครับพอพอแบบว่ากระแสตอบรับมันดีขนาดนี้เรารู้สึกกดดันไหมกับ
ครับ
สิ่งที่คนเฝ้ารอสำหรับผลงานของเราสองค่น
เอ อ ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะกดดันเพราะว่าอ่าเราทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆก็มีความคาดหวังแล้วก็พี่ๆทีมงานทำงานกันหนักมากใช่ครับก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทมากๆไม่ใช่แค่เก่งน้ำปิงทั้งทีมงานทั้งพี่เติ้ลทั้งเฟิร์สก็ทำงานกันหนักมากๆครับแล้วก็ พี่กรีนด้วยได้ได้พี่กรีนมาแสดงด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ใช่
สำหรับบทบาทของเราเป็นไงครับมันรู้สึกจะ challenge ความสามารถมากน้อยเขาเป็นหมอแล้วเราเป็นหมอหมอผีที่แบบว่าเรามีความสามารถเก่งกล้าพอสมควร
ครับ ครับ เอาจริงๆมันมันไกลตัวผมมากๆเพราะว่าเอ่อ
ไกลตัว
ด้วยความที่ผมเรียนครูมา
อ่า
คำว่าครูมันอาจจะเหมือนกันแต่แต่บริบทมันไม่เหมือนกันครับ
เออ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่ามัน relate กับกับการการทำงานได้ก็คือทางภาคเหนือก็จะมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่เหมือนกันเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ
น้ำเป็นไงบ้างกับบทนี้ที่แบบมัน
ใช่
ตัวเขมจิราเนาะก็รู้สึกว่า
เออตัวเขมจิราเนี่ย
มันมีทั้งความยากแล้วก็ความท้าทายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวละครของเราเองค่อนข้างที่จะแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในชีวิตปกติแต่มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอกับวิญญาณหรือว่าเจอเรื่องเรื่องของคำสาปซึ่งมันทำให้ตัวละครเนี้ย
ครับ
complex มากๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆครับ
แต่เราก็สอบผ่านแบบทั้งนักแสดงทั้งอ่า
เออใช่
production ต่างๆที่แฟนๆบอกว่าติ๊กถูกเรารู้สึกไงบ้าง
อ่า ก็ดีใจมากๆครับจริงๆต้องให้เครดิตเนาะพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่มีส่วนเดียวคือนักแสดงแต่ว่ามันมีหลายๆองค์ประกอบมีทั้ง ซี จี มีทั้ง sound ที่ใส่เข้ามาบิวหรือว่าเรื่องของตัวบทเอง acting coach เองซึ่งเรารู้สึกว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างหนักมากเพื่อที่ให้ผลง งานซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาแบบดีแล้วก็คุ้มค่าต่อเวลาของคนดูที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้
เขาเรียกว่าพ่อครูเร้าใจมากแฟนๆติดยังไงทวิต
ครับ
คุณพ่อครูเร้าใจมาก
เออพ่อครูยังไงคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับ เพราะว่าถ่าย TikTok ก็คือมีแต่พี่ๆแบบตัดคลิปดีๆมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ ก็อ่าได้อ่าน feedback ทั้งทุกอย่างเลย ก็จะนำ feedback ที่ที่ได้อะไปไปปรับแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เพิ่งเพิ่งจะเป็น pilot ครับ อาจจะต้องแบบทั้งเวิร์กช็อปทั้งทำการบ้านอะไรแบบอีกเยอะมากๆครับ
ไหนได้ภาษาก็ไม่ติด
ครับ
ภาษาภาษาเพราะภาษาอีสานอ่ะ
เราต้องพูดภาษาอีสานด้วย
ภาษาอีสานเหรอครับ
เอาเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสาน
เอ่อครับมีเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสานด้วยแล้วก็ แล้วก็ เอ่อเก่งมีเพื่อนอยู่อุบลด้วย ใช่ครับ คือก่อนถ่ายอ่ะเก่งก็โทรไปบอกว่า
เออ
เอ๊ะคือตอนนี้งานหนักแล้วต้องพูดอีสาน
อ่า
ก็เลยแบบ เอ๊ะสำเนียงอีสานสำเนียงอุบลก็จะมีมีความเป็น signature ของเขา
อ่า
พอดีว่าเพื่อนก็เป็นคนอุบลก็เลยโทรคุยแบบเพลินเลย ก็พยายามแบบ ทำให้สำเนียงทำให้โน้ตทุกอย่างมันมันมันลงตัวที่สุดครับ
มันก็ไม่ได้ห่างจากภาษาเหนือเยอะใช่ไหมลูกมันอาจจะแบบเปลี่ยนเอื้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอื้อน
ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับ
เออเยอะไหม
เราใช้เวลากับนานกับมันนานไม่ว่าจะเข้าปากได้ขนาดนี้
ครับ เอ่อใช้เวลานานไหมฝึกเยอะไหมก็เอ่อฝึกประมาณนึงครับใช่ใช่ฝึกฝึก
อ่า
ประมาณเดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็โทรคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่าเก่งก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบ ที่แบบคุยกันตลอดน้ำปิงก็จะรู้ว่าคุยกันตลอดครับใช่ใช่
อ่า แต่ตอนนี้คือเข้าปากแล้วพูดได้เลยเปรี้ยเลย
เอ่อถามว่าเข้าปากไหมก็พอพอพูดได้ครับ แต่แต่ไม่ได้พูดได้ทั้งหมดครับ
แต่พอปล่อย pilot ออกมาก็คือแฟนๆแซวว่าแบบพ่อครู
ใช่ใช่
glam มาก
แกรมเหรอครับโอ้
อ่า
ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า character พ่อครูเป็น ถ้าพูดตรงๆก็ติด glam อะครับอ่าแต่ติด
เออ
glam ในที่นี้คือเขา ตาค้ำครับ ใช่ก็เลยแบบใส่แว่นดำอ่าทุกคนอาจจะมองว่าติด glam อะไรแบบนี้ แต่เสื้อผ้าสไตลิสต์พี่ๆแบบ เอ่อดีมากๆสำหรับความรู้สึกเก่งนะครับ ก็จะมีความร่วมสมัยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อ่ะโอเคนะ อ่ะฝากผลงานเก็บจานรอที่จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่อะไรยังไงใกล้แล้วใช่ไหมใกล้หรือยัง
ครับ
อืมจริงๆก็ยังอยู่ใน process ของการ work อีกเยอะมากครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็นแค่ pilot แต่ว่าในอีกต่อๆไปก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบไปทำงานกันครับ ก็คือเราขึ้นว่า soon นะ
ครับ
ก็อยากจะให้ฝากส่งกำลังใจเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนี้มันมันค่อนข้างยากมากจริงๆ เราก็ไม่อยากจะเร่งทำออกมาให้มัน ไม่ดีคืออยาก take time แล้วก็ให้มันออกมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ สมกับการรอคอยแล้วกันครับ
ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆ ภายในปีนี้จะได้ดูกันไหม
ยังให้คำตอบไม่ได้ครับ รอติดตามดีกว่า เราก็จะปล่อยอัปเดตเรื่อยๆ ว่าตอนนี้
อ่า
process อยู่ในกระบวนการไหนแล้วว่า
การไหนแล้ว
ใช่ใช
จะปล่อยมาเรื่อยๆ
่
อย่างช่วงนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะอัพ story ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำการบ้านอยู่นะ อย่างเก่งไปฟิตเนสเก่งก็อัพรูปแบบ เล่นฟิตเนสกับเต้บ้างอะไรแบบเนี้ยครับก็พยายามให้พี่ๆ ได้รู้ว่าตอนนี้ process ของเราไปถึงไหนแล้วครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
insert ก่อนนะ insert นิดนึง
เอาถ่ายรูปทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ได้ครับ
อ่ะของคิดตัวของอีกฝั่งหนึ่ง ถ่ายอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
เอา Kenn-น้ำปิงทางนี้มองทางนี้ลูก
ไล่ไปดีละกล้องค่ะ